โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โครงการออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมชื่อเด็กชายภควัฒน์ยอดแก้วชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง โครงการนี้คือโครงการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนอนุบาลหนองแซงศิลวุฒาจารย์สำนักงานเขตการศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งโดยกระบวนการนักเรียน รู้ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ประจำวัน คือมี ให้ฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบและดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนไปดูแปลงของเพื่อนๆผมเลยครับ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชินกรเสงี่ยมวงศ์ครับนี่ครับคือแปลงผักของผม และนี่คือปุ๋ยที่ผมกำลังจะหว่านมีส่วนประกอบคือดังนี้มี ทั้ง มะพร้าวเปลือกมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็อะไรอีกมากมายครับแล้วนี่คือการหว่านนะครับผมจะหว่านให้ดูครับ เราก็ต้องหว่านไปเบาๆครับอย่าหว่านแรงครับเดี๋ยวผักตายครับ หว่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หว่านไปหว่านไปนะครับหว่านให้ทั่วทั่ว เราจะต้องให้ผักมันดูสวยงามและ ต้อง สุดยอดนะครับ งับหว่านไป หว่านไปหว่านไป ขอบคุณครับ ลูกแป้งเขาพูดผมหรอ
เอ๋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  อะไรอะ
เว้นมาฟังกูมั่งเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีทองดี ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลหนองแซงศิรุธาจารย์ กลุ่มผักกาดขาวปลอดสารพิษ ผักกาดขาวปลอดสารพิษนี้ได้มาจากน้ำหมักสะเดา เป็นน้ำหมักธรรมชาติ คือ หนูนะคะ ได้นำน้ำหมักสะเดามาหมักแล้วรดอาทิตย์ละครั้ง ขอบคุณค่ะ